สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ กระทรวงศึกษาธิการจับมือกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน และสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพนักเรียนนักศึกษา และกำลังคนทุกช่วงวัย สร้างกำลังคนสมรรถนะสูง ขับเคลื่อนประเทศค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือ การส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพ นักเรียนนักศึกษา และกำลังคนทุกช่วงวัย ระหว่างกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชน และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ในการนี้พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานร่วมเป็นสักขีพยาน และมีนายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา นางสาวบุปผาเรืองสุด อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน และนางสาวจุลดามีจุล ผู้อำนวยการสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ร่วมลงนามและผู้บริหารระดับสูงกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารระดับสูงกระทรวงแรงงาน และผู้บริหารสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชนเข้าร่วมในพิธี นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าในฐานะรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่กำกับดูแล 4 กระทรวงหลักที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนากำลังคนของประเทศทั้งระบบในทุกช่วงวัยประกอบกับนโยบายของรัฐบาลเน้นการสร้างโอกาสและความก้าวหน้าในเส้นทางอาชีพ ส่งเสริมการพัฒนาสมรรถนะให้กับนักเรียนนักศึกษา และกำลังคนทุกช่วงวัย ผ่านการพัฒนาทักษะอาชีพ การฝึกอบรม ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน ส่งเสริมการสะสมประสบการณ์ทางอาชีพ ทั้งในระหว่างเรียนและการทำงาน เพื่อให้เป็นกำลังคนสมรรถนะสูงทำให้เกิดความร่วมมือกันของทั้ง3ฝ่ายเพื่อบูรณาการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพ นักเรียนนักศึกษาและกำลังคนทุกช่วงวัย ซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพ ทรัพยากรมนุษย์ และยกระดับกำลังแรงงานของประเทศในทุกมิติ
นโยบายของรัฐบาลชุดนี้ เน้นการสร้างโอกาสและความก้าวหน้า ในเส้นทางอาชีพ ส่งเสริมการพัฒนาสมรรถนะให้กับนักเรียน นักศึกษาและกำลังคนทุกช่วงวัยให้ผ่านพัฒนา โดยผ่านการพัฒนาทักษะอาชีพ การฝึกอบรมให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน ส่งเสริม การสั่งสมประสบการณ์ทั้งอาชีพทั้งในระหว่างเรียนและการทำงาน เพื่อให้เป็นกำลังคนที่มีสมรรถนะสูง จากการที่คณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ มีการส่งเสริมการจัดการศึกษา พัฒนาทักษะทางอาชีพ และส่งเสริมการมีงานทำ โดยเน้นพัฒนาทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน นักศึกษา และกำลังคนทุกช่วงวัย ให้เป็นกำลังคนคุณภาพสูง มีงานทำ มีรายได้ มีความมั่นคงในอาชีพ มีคุณภาพชีวิตที่ดี เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ด้วยการส่งเสริมให้มี Skill Certificate โดยต้องอาศัยการเชื่อมโยงกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน และสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ซึ่งทั้งสองหน่วยงานนี้ มีมิติในการดำเนินงานที่ส่งเสริมสนับสนุน และแสวงความร่วมมือร่วมกัน เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายให้นักเรียนนักศึกษา ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา ได้รับรอง Skill Certificate ควบคู่ไปกับคุณวุฒิทางการศึกษา รวมไปถึงสนับสนุนให้มีการใช้งาน และเชื่อมโยงข้อมูลภายใต้แพลตฟอร์มอัจฉริยะ ในการบริหารจัดการข้อมูลกำลังคนและการพัฒนา เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประเทศไทย หรือ EWE ก็คือ e-Workforce Ecosystem ซึ่งเป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยให้มีการสั่งสมประสบการณ์ การฝึกอาชีพ และการเรียนรู้ได้อย่างเป็นระบบ เก็บเป็นเครดิตทักษะได้ ไม่ใช่ฝึกอาชีพ หรือผ่านหลักสูตร รับวุฒิบัตรแล้วก็จบไป แต่ ยังสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ บ่งบอกถึงระดับความรู้ความสามารถของตนเองได้ต่อไป จึงทำให้เกิดความร่วมมือกันในวันนี้ทั้ง3ฝ่าย
พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่ากระทรวงศึกษาธิการได้นำนโยบายของรัฐบาลมาขับเคลื่อนเพื่อร่วมกันยกระดับคุณภาพการศึกษาเต็มกำลังความสามารถอย่างเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันจึงได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือระหว่างกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพและสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการมีเป้าหมายร่วมกันในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาอาชีวศึกษาเพื่อพัฒนาสมรรถนะกำลังคนระดับเทคนิคมุ่งเน้นการผลิตและพัฒนากำลังคนในสาขาที่มีความจำเป็นเร่งด่วน ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานและสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่มีเป้าหมายการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิตเน้นมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ธนาคารหน่วยกิตเครดิตแบงก์ระดับอาชีวศึกษา ทำให้ผู้เรียนมีสมรรถนะเป็นไปตามมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ รองรับวิสัยทัศน์การพัฒนาประเทศ จุดพลังรวมใจไทยต้องเป็นหนึ่ง ยกระดับประเทศไทยสู่ศูนย์กลางเมืองแห่งอุตสาหกรรมระดับโลกค่ะ ด้านนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้กล่าวว่า รัฐบาลและกระทรวงแรงงานมีนโยบายส่งเสริมความร่วมมือในการผลิตกำลังคนในภาคการศึกษาและภาคแรงงาน Upskill for More Earn เพื่อการมีงานทำรองรับเศรษฐกิจใหม่ รวมทั้งพัฒนาประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า ด้วยกำลังแรงงานรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งระบบ ซึ่งการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ถือว่ามีเป้าหมายและกลไกในการบูรณาการภารกิจร่วมกันของทั้ง 3 หน่วยงาน ที่จะร่วมกันพัฒนาศักยภาพกำลังคน ให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน ทันต่ออุตสาหกรรม และเทคโนโลยีในอนาคต สนับสนุนให้มีการจัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน และศูนย์ประเมินความรู้ความสามารถ สนับสนุนการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติไปจนถึงระดับนานาชาติ การเทียบโอนหน่วยกิตเข้าสู่ระบบธนาคารหน่วยกิต เพื่อแรงงานจะได้มีวุฒิการศึกษาที่สูงขึ้น รวมทั้งสนับสนุนการเชื่อมโยงข้อมูลภายใต้แพลตฟอร์มอัจฉริยะ ในการบริหารจัดการข้อมูลด้านกำลังคน และการพัฒนาสมรรถนะเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประเทศไทย เพื่อใช้ในการผลิตและพัฒนากำลังคน ให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน จะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าและประโยชน์อย่างยิ่งต่อประเทศชาติต่อไป